นี่เป็นบรรยากาศของแฟนคลับนะคะ มาต้อนรับการกลับบ้านของแอนแอนชิลี สกอตเคมิสค่ะ กับขนมถ้วยนะคะ อาหารโปรดของเธอเลย ซึ่งเธอบอกว่าตอนแรกเนี่ยกลัวการกลับมาประเทศไทยมากๆ แต่เห็นแฟนคลับเยอะแบบนี้นะคะ ก็อบอุ่นใจขึ้นมา การกลับมาบ้านครั้งนี้ค่ะ มาพร้อมประเด็นมากมายที่เธอต้องเคลียร์นะคะ โดยเฉพาะเรื่องความไม่มั่นใจในรอบ preliminary ของการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด เธอบอกว่าตอนนั้นตัวเองอะทำเต็มที่แล้วค่ะ แต่ก็ต้องขอโทษทุกคนนะคะที่ทำให้ผิดหวัง แล้วก็ต้องกลับมาตอบคำถามของแฟนนางงามด้วยค่ะ ที่เกิดการถกเถียงถึงแคมเปญ Real Size Beauty ว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นการเอื้อให้ตัวนางงามไม่รักษาวินัยในการรับประทานอาหารหรือเปล่า แอนย้ำว่า Real Size Beauty สุขภาพต้องมาก่อนนะคะ แม้เราภูมิใจในรูปร่างสีผิวแบบไหนก็ตามก็ควรดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ส่วนทางด้านปุ้ยปิยพรแสนโกสิกผู้จัดการประกวด Miss Universe Thailand ค่ะ เล่าถึงมาตรฐานความงามรูปแบบใหม่ที่ปีนี้ทำให้สายสะพายไทยแลนด์ไม่ถึงฝัน ก็อาจจะทำให้นะคะเป็นการลดความหลากหลายที่จะเกิดขึ้นในเวทีปีต่อไป เพราะสาวงามที่ไม่ตรงสเปคไม่กล้าลงประกวดค่ะ
แอนคิดว่าที่เข้ารอบที่ไม่เข้ารอบไม่เกี่ยวกับแคมเปญเราเลย เรายังภูมิใจในสิ่งที่เรามีแต่ว่าสุขภาพนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพอยากย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ สู้ต่อค่ะ แล้วก็แอนเชื่อว่าเวลาเรารักตัวเองในสิ่งที่เรามีที่เรา offer ได้ มันจะรู้สึกฟรีมาก มันจะรู้สึกเหมือนน้ำหนัก บนเขาเรียกว่าไหล่เราใช่ไหมคะนี่ไหล่ใช่ไหมไหล่มันจะถูกยกออกมาค่ะ ก็สู้ต่อด้วยกัน
เคสแบบแอนชิลีมันล้มเหลวอะพี่ปุ้ยบอกตรงนี้ว่าไม่ใช่นะคะ น้องๆหน้าใหม่ หรือน้องๆที่มีไฟแล้วคิดว่าตัวเองจะเข้ามา อย่าทิ้งความฝันของตัวเอง เพียงเพราะว่าจะโดนสาปแบบแอนชิลี เราลองได้นี่คะ ถ้าเราไม่ลองหรือเราไม่ ทำอะไรแบบนี้ขึ้นมานะคะ ไม่กล้าที่จะเปลี่ยน ไม่กล้าที่จะทดลอง พี่ปุ้ยใช้คำนี้นะคะ ว่านั่นคือการ ถ้าเราไม่กล้าที่จะขยับอะไรเลยเนี่ย กี่ปีกี่ชาติเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
สำหรับอีกหนึ่งประเด็นร้อนคือการเปลี่ยนมือผู้ถือครองลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand นะคะ ประเด็นนี้พี่ปุ้ยปิยพรค่ะ ผู้ถือครองลิขสิทธิ์ในนามบริษัท ที พี เอ็น Global บอกว่าเรื่องนี้ไม่จริง เพราะว่ายังเหลือสัญญาอีก สอง ปีด้วยกัน ซึ่งเรื่องการเต้าประเด็นแบบนี้ค่ะแม่ปุ้ยบอกว่าเป็นการทำให้องค์กรเสียหาย จึงเตรียมเอาผิดกับผู้โพสต์ประเด็นนี้ขึ้นมา รวมไปถึงคอมเมนต์ต่างๆที่พูดถึงแอนชิลีในแง่ลบแล้วก็ไม่เคารพความเป็นมนุษย์นะคะตอนนี้เตรียมหลักฐานไว้หมดแล้ว พร้อมเข้าแจ้งความกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.ให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุดค่ะ